เป็นต้น ทีนี้ที่ผมก็กำลังจะต้องดูต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราก็กังวลในเรื่องของ ต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องอาหารสัตว์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเวลาต้นทุนอาหารสัตว์สูงเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของเนื้อหมูนะครับเรื่องของ
ไก่
ไก่นะฮะแพงเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมก็ขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาเข้าไปดูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราช่วยกันลดต้นทุนตรงนั้นได้เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยลดราคาของสินค้าด้วยนะครับ
อาหารทะเล ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราพูดก็หมายความว่า ไอ้ประเด็นที่เป็นปัจจัยพื้นฐานโดยธรรมชาติของมัน
ค่ะ
นะแต่นอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราก็จำเป็นจะต้องทำก็คือว่าต้อง
Good man for Thailand for many
Thank you Thank you Thank you Thank you. สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำต่อไปก็คือว่า
ค่ะ
เราจะต้องดูไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบนั่นเป็นอีกปัญหาหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
ในเชิงกฎหมายเนี่ย เขาก็จะอนุญาตเหมือนกันว่า ถ้ามีการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมเอารัดเอาเปรียบเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะประกาศเป็นสินค้าควบคุม
ค่ะ ควบคุมราคาได้
นะครับประกาศราคาควบคุมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็ต้องทำในระดับหนึ่งนะครับอย่างที่ว่าก็คือว่าต้องไปดูเวลาที่มันมีการเอารัดเอาเปรียบไม่มีการแข่งขันกัน
ค่ะ
แต่คงไปฝืนธรรมชาติเสียทีเดียวฝืนตลาดทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ
ฝืนตลาดไม่ได้ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็จะมีวิธีการบริหารนะครับว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นกับประกาศควบคุมตามกฎหมาย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าออกเป็นเขาเรียกราคาแนะนำนะฮะ
ราคาน่าจะเหมือนไข่ไก่ที่ตอนนี้ออกมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะค่ะ
ครับครับ ใช่ครับ ครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่างนี้ครับว่าถ้าเราสามารถที่จะทำให้มันโปร่งใส นะจริงๆแล้วเนี่ย
ซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับ
เขาต้องมีการให้ปิดประกาศนะฮะแจ้งราคาให้ประชาชนเนี่ยทราบ
ค่ะ
นะฮะว่าเนี่ยรายการแต่ละรายการเนี่ยอย่างเนี้ยเขาก็จะมี
ตอนนี้ราคา ค่ะ
หมดเลยนะครับว่าผักคะน้าผักกาดหอมผักกาดอะไรเนี่ยราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่
อันนี้มัน ควรจะเป็นแต่นี่คือตลาดในกรุงเทพคนก็จะมองอีกว่าต่างจังหวัดเหมือนที่ท่านบอกเมื่อกี้ว่าบวกค่าขนส่งเรื่องค่า
ใช่ คือก็มีปัจจัยเรื่องขนส่งเรื่องอะไรอันนี้ก็ยอมรับนะครับเพราะว่ามีน้อยอย่างนะครับที่เรามีนโยบายที่บอกใช้ราคาเดียวดูเหมือนจะมีแก๊สหุงต้มเนี่ยแหละครับที่เราบอกว่า
ค่ะที่สามารถทำได้ค่ะ
ต้อง ที่ทำเป็นควบคุมเป็นระบบซึ่ง
ค่ะ
ก็มีคนวิจารณ์อีกทางเหมือนกันว่าเราไปฝืน
ฝืนตลาด
ในตลาดแต่เราก็คิดว่าอย่างกรณีแก๊สหุงต้มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็น
ค่ะเนี่ยท่านนายกคะเราก็จะเห็นว่ามีราคาก็ติด
ครับครับซึ่งอันเนี้ยเขาจะได้ไปเทียบเคียงได้ไงครับกับราคาที่ว่ามันควรจะเป็น
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าราคากลางที่กำหนด
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะมีปัญหาว่าราคาเนี่ยมันเป็นราคา
เลี้ยวขวาเลยครับเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลย
กรุงเทพอย่างที่ว่าเนี่ยก็ควรจะได้มีการทำในลักษณะของภาคหรือจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมก็กำลังจะให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนำเอาระบบทั้งหมดเนี่ยเข้ามาให้เราดูว่ามีอะไรบ้างที่เราจะทำได้เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างท่านนายกคะวันนี้ก่อนหน้านี้คุยกับคุณป้าป้าบอกวันนี้ไก่ราคาลง
เริ่มลงใช่ไหม
แล้ว
ราคาลงครับ
ค่ะ
ทางขวาครับ
ตอนนี้อาหารทะเลก็ราคาลงค่ะเห็นว่าหมูทางนู้นก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คุยกับพี่ที่
ครับ
นี่ไก่อะไรจ้าไก่เลี้ยง
ขาย
แถวนี้จากชาวบ้านแถวนี้ลงนานยังลงนานยัง เพิ่งลง ไม่นาน เพิ่งอาทิตย์กว่าเองใช่ไหม
ท่านนายกคะวันนี้มาในตลาดสดบรรยากาศในตลาด
ก็
มัน
วันนี้คนเยอะหน่อย <laughs> คนเยอะหน่อย
แต่ถ้าดู
ครับขอบคุณครับ
ถ้างั้นถามท่านเนี่ยท่านมีนโยบายยังไงเพื่อให้ตลาดอยู่ได้ ในขณะเดียวกันค่ะก็
ครับ
ดูแลเรื่องของการเกิดขึ้นของห้างร้านใหญ่ๆ
คือเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอวิถีชีวิตคนเปลี่ยนนะครับแล้วก็บ้านเมืองก็มีความเจริญขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไอ้ห้างใหญ่ๆบ้างร้านสะดวกซื้อบ้างอะไรเนี่ยก็เข้าไปในชุมชนต่างๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นคือมันก็พูดง่ายๆก็คือว่าประชาชนก็มีทางเลือก
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันเกิดขึ้นใช่ค่ะ
เพราะเวลาไปเข้าไปในห้างเนี่ยของที่ขึ้นห้างเนี่ยมันต้นทุนมันสูงกว่าในแง่ของการที่จะต้องมีตัวมีพออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นส่วนต่างตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอย่างไข่เนี่ยตอนนั้นที่พูดกันมากเลยราคาเนี่ยจะเวลาพูดกันบางทีสับสน
ค่ะ
นะอย่างไข่ตลาดเนี่ย3.30 บาทแต่พออยู่ตรงในห้างเนี่ย
มัน
6 บาทบ้างอะไรฮะอาจจะมากกว่า6 บาทอีกอย่างนี้เป็นต้นก็เหมือนกับพูดกันคนละเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยไปจากต้นทุนเดียวกันนะครับแต่ว่าพอขึ้นห้างไปก็มีเรื่องอื่นก็มันก็เป็นทางเลือกของคนซื้อถ้าคนซื้อบอกว่ายินยอมพร้อมที่จะจ่ายตรงนั้นนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้เมื่อกี้ที่แม่ค้าเขาพูดเนี่ยก็น่าคิดนะครับว่าเวลาที่เรามี พูดง่ายๆเวลาห้างมีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็จะกระทบทางนี้ก็จะกระทบเขาเองอ่ะเขารับมาเนี่ยตามต้นทุนเนี่ยเขาอาจจะปรับไม่ได้เพราะว่าไปถูกแข่งขันโดยการแทรกแซงอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านนายกคะยังไงถ้าอย่างนี้รัฐบาลจะให้ความหวังกับชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่ในตลาดสดยังไงเพื่อไม่ให้ร้านค้าห้างร้านใหญ่ๆมันเกิดขึ้นมากมากเกินไป
เรื่องของการค้าเรื่องห้างเนี่ยนะครับโดยเฉพาะห้างสมัยใหม่ห้างขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยพยายามจะผลักดัน กฎหมายนะครับเรื่องของการค้าปลีกแต่ว่า
ค่ะ
แม้ยังไม่มีกฎหมายค้าปลีกเนี่ยเราก็จะมีกฎหมายอื่นที่เราพยายามใช้อยู่นะครับเช่น
ค่ะ
การขออนุญาตจากท้องถิ่นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผังเมืองนะครับหรือเรื่องอื่นๆที่เข้ามาเพื่อที่จะมาควบคุมนะครับ
ค่ะ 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 ท่านนายกคะอยากให้ท่านให้ความหวังกับคนไทยกับชาวบ้านคนหาเช้ากินค่ำมาค่ะเรื่องของปากท้องว่ารัฐบาลจะดูแลเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ คือ สิ่งที่เราพยายามทำนะครับจริงๆหลักมันก็ไม่ได้สลับซับซ้อนถูกไหมครับ
ค่ะ
เราต้องการเพิ่มรายได้แล้วก็ลดรายจ่าย
ลดรายจ่าย
นะฮะอะไรที่เป็นสิ่งซึ่งเป็นความจำเป็นพื้นฐานเป็นสินค้าสำหรับคนยากคนจนเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีมาตรการที่เราทำช่วยเหลืออยู่นะฮะอย่างเช่นค่าไฟเรื่องอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นด้านรายจ่ายนะครับและวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยผมก็ต้องการให้ความมั่นใจนะครับว่าแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยควบคุมราคาสินค้าทั้งหมดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็พยายามที่จะดูว่าอะไรที่จะลดต้นทุนได้อะไรที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบในด้านการค้าการขายนะฮะส่วนรายได้เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรขณะนี้เนี่ยเราก็มีโครงการประกันรายได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนพี่น้องที่ทำงาน เป็นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็พยายามดูปรับเรื่องของค่าแรงอยู่นะครับแม้แต่ข้าราชการนะครับก็ปีหน้าเดือนเมษายนก็จะมีการปรับเลื่อน
ค่ะ
เงินเดือนนะครับ ตามบัญชีอีกทีหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้ความมั่นใจนะครับว่าเราถือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
เป็นไปตามที่ท่านบอกไปว่าประชาชนต้องมาก่อนความสุขของประชาชนต้องมาก่อน
ครับใช่ครับครับเราก็ทุกเรื่องนะครับเราจะต้องคิดถึงว่านโยบายใดๆหรือมาตรการใดๆเนี่ยผลกระทบสุดท้ายกับประชาชนเนี่ยได้รับผลอย่างไรนะครับเราก็จะพยายามที่จะปกป้องประโยชน์ของประชาชน
ท่านนายกคะเอาล่ะวันนี้มาแบบบรรยากาศสบายๆอบอุ่นมากๆจะไม่คุยเรื่องการเมืองแต่ว่าอยากจะถามเพราะว่า มีหลายปากถามมาเรื่องของ การท่องเที่ยว
ตอนนี้เราก็มีมาตรการในการช่วยผู้ประกอบการด้วยกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะครับเราก็พยายามที่จะให้คนไทยเนี่ยเที่ยวในประเทศมากขึ้นด้วยนะครับจริงๆถ้าเบี่ยงภูเก็ตหรือทางใต้เนี่ยกระทบค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังกระทบอยู่ผมคิดว่าสิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนทุกคนช่วยกันทำบ้านเมืองให้สงบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับความเชื่อมั่นจะกลับมาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศไม่บอกว่า อบอุ่นแทน
ขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็ท่านไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายกค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกับรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโสพล นวรัตนาพงศ์จากสำนักข่าวไทยมูลนายทีวีนะครับเป็นพิธีกรรับเชิญในช่วงสนทนากับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภาพท่านนายกที่ตลาดสดแม่สมจิตที่ภูเก็ตเมื่อวานสนุกที่สุดเท่าที่เดินตลาดมาหรือเปล่าครับ
เป็นการไปเดินซึ่งแทบไม่เห็นอะไรเลยครับนอกจากคนนะครับ
ใช้เวลาอยู่ที่ตลาดนั้นนานไหมครับ
เยอะมาก ก็ประมาณ20กว่านาทีเนี่ยนะครับที่เขาตัดต่อไปก็อาจจะมีช่วงที่ถ่ายไม่ได้หรือว่า
ครับ
มีปัญหาอุปสรรคนะครับก็เลยต้องมาพูดคุยเพิ่มเติมเพราะว่าสงสัยว่าคนดูก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
<laughs> ต้องคอยลุ้นว่าฟังแล้วมันต่อเนื่องหรือเปล่ายังไงนะครับ
ถ้าอย่างนั้นถามโดยภาพรวมๆก่อนกันแล้วกันว่าในแง่ของสถานการณ์ค่าครองชีพโดยรวมทั้งหมดของประเทศไทยท่านนายกมองว่าค่าครองชีพคนไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือปีนี้ได้รับผลกระทบเนี่ยจะเป็นเรื่องของภัยแล้งพอสมควรนะครับราคาผักนะฮะชัดเจนมากที่สุดเนี่ยได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของอย่างที่เราเห็นเรื่องไข่มานะครับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องหมูเรื่องไก่ด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยผมก็จึงได้ขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้เอาเรื่องเหล่านี้มาดูในลักษณะที่เป็นระบบเชื่อมมาตั้งแต่เรื่องของตัวต้นทุนนะครับไล่เข้ามาเช่นกรณีของอาหารสัตว์นะครับว่าจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมซึ่งจะลดต้นทุนตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยโดยสภาพอากาศก็ดีโดยสภาพตลาดก็ดีนะครับสินค้าหลายตัวเริ่มคลี่คลายไปนะครับแต่เราก็จะไม่วางใจ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าปัญหานี้เนี่ยก็เป็นปัญหาซึ่งจะมีเสียงบ่นอยู่มาเป็นระยะระยะตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยนะครับผมก็คิดว่าระบบหลายอย่างซึ่งจะต้องปรับปรุงก็คือการประกาศราคาให้พี่น้องประชาชนทราบทางเลือกนะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็มีโครงการอยู่เป็นระยะระยะนะครับเรื่องธงฟ้าเรื่องอะไรต่างๆแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คือการกำกับดูแลที่ดีที่สุดเนี่ยเหมือนกับในหลายๆประเทศเนี่ยก็คือว่ามันมีกับการประกาศว่าราคาที่มันควรจะเป็น
ครับ ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้มีผลบังคับทางกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็ควรจะปิดประกาศให้ประชาชนได้รับทราบในทุกที่
เหมือนราคาแนะนำ
นะครับ ถูกต้องครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ทำกันบ้างไม่ทำกันบ้างนะครับก็ควรจะมีการสอดส่องดูแลเข้มงวดมากขึ้นราคาที่ประกาศก็อาจจะต้องคำนึงถึงราคาในพื้นที่ในท้องถิ่นมากขึ้นนะครับอย่างวันนี้
ครับ
ที่ลงไปเมื่อวานนี้ก็จะมีเสียงท้วงว่าไอ้ราคาที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะเป็นราคากรุงเทพนะครับแต่ว่า
ต่างกัน
กว่าจะไปถึงทางนู้นเนี่ยแล้วค่าขนส่งค่าอะไรเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัจจุบันเนี่ยบางทีก็ ถามหน่วยงานไปเขาบอกเขาขึ้นเว็บไซต์แล้วแต่ว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากเข้าไม่ถึงนะครับอันนี้ก็จะมีการปรับปรุงนอกจากนั้นเนี่ยก็คงจะมาดูด้วยครับว่าในกรณีที่มีการ
เข้าไม่ถึง
เอารัดเอาเปรียบกันนะครับการใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้าก็ต้องทำมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็กฎหมายเรื่องของสินค้าบริการก็ต้องทำนะครับอย่างบางตัวเนี่ยก็จะมี
ครับ
<coughs> กติกากฎหมายเฉพาะเราก็แก้กันไปเช่นน้ำตาลก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมีการดำเนินการประสานกับกระทรวงอุตสาหกรรม ในการที่จะเอาโควต้าอีกส่วนหนึ่งเพื่อระบายเข้ามาสู่ตลาดได้มากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็อยากจะยืนยันนะครับว่าเดินหน้าดูแลเรื่องเหล่านี้เต็มที่นะครับแล้วก็จะใช้อำนาจหน้าที่แล้วก็ปรับปรุงระบบต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เบาบางลงนะครับในสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ อย่างเมื่อสักครู่ในตามภาพในที่ตลาดเนี่ยไข่ไก่ราคาเริ่มลงเล็กๆแต่
ครับยังคงจะต้องพยายามทำกันต่อครับนะครับแต่ก็คิดว่าอย่างน้อยก็เป็นแนวโน้มที่ดีเพราะก่อนหน้านี้ก็จะแพงนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ได้คุยกันด้วยก็คือว่า
ครับ
เวลานี้พูดถึงราคาสินค้าเนี่ยต้องแยกเหมือนกันนะครับเพราะว่าซื้อที่ตลาดสดก็ต้นทุนแบบหนึ่ง
ครับ
ซื้อในห้างก็เป็นต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนหลังนี่ต้องยอมรับว่าวิถีชีวิตคนปรับเปลี่ยนก็ไปเดินห้างกันมากขึ้นนะครับอย่างไข่ตอนนั้นเนี่ยที่เถียงกันเนี่ย
ครับ
นะครับว่าตัวละกี่บาทเนี่ยถ้าคนซื้อตลาดก็3บาทกว่าแต่ถ้าคนไปห้างก็ 5บาท6บาทขึ้นไปนะครับก็เลยบางทีพูดกันคนละเรื่องกันนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเข้าไปในห้างเนี่ยเขามีต้นทุนอื่นๆที่ตามมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรจะทราบนะครับว่ามันยังมีทางเลือกก็คือการไปตลาดสดการไปร้านค้าเล็กๆของชุมชนต่างๆเนี่ยซึ่งจะไม่มีต้นทุนในเรื่องพวกนั้นครับ
ไปห้างก็อีกราคาหนึ่ง ก่อนหน้านี้ตอนที่มีการแก้ปัญหาเรื่องไข่ไก่เรื่องเปิดเสรีนำเข้าแม่ไก่เข้ามามีเอกชนเคยแสดงข้อวิตกกังวลว่าในระยะ 7-8 เดือนข้างหน้าแม่ไก่มากขึ้นไข่จะออกมาล้นตลาดแล้วราคาจะตกตอนนั้นท่านนายกเป็นห่วงเรื่องนี้ยังไงบ้างไหม
ครับ คือก็คงจะสามารถมีมาตรการในการไปควบคุมได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่าราคาไข่ตกเนี่ยก็จะอาจจะมาขอความร่วมมือกันนะครับผมวันนั้นที่เราไปที่เกษตรเนี่ยก็บอกว่าอายุของไก่เนี่ยก็เป็นตัวปรับได้นะครับถ้าเราลดอายุที่ยืนกรงอยู่มันก็
ครับ
จะลดปริมาณที่เข้าสู่ระบบได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าไข่เนี่ยเป็นโปรตีนที่ ที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็เราก็ควรจะสนับสนุนส่งเสริมให้คนกินไข่นะครับแล้วก็เหมือนกับที่ขณะนี้เราทำเรื่องอาหารกลางวันเรื่องนมให้โรงเรียนเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามันล้นจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะรณรงค์ก็ได้หรือทำโครงการในการที่จะระบายออกไปได้ครับ
ครับ ระบายออกไป ครับเรื่องหมูเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ราคาหมู
ตอนนี้ก็เริ่มปรับลงนะครับแต่ว่าผมก็จะให้ทางกระทรวงพาณิชย์ดูในเรื่องของต้นทุนต่างๆนะครับและผลกระทบจากสถานการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับแล้วก็จะเร่งแก้เช่นเดียวกัน
ครับผมช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าเข้าหน้าฝนยิ่งท่านนายกบอกว่าภัยแล้งมาแบบนี้พืชผักราคาขึ้นแน่นอนเมื่อกี้ที่ตลาดเขาก็บอกเหมือนกันว่าผักเริ่มราคาขึ้นบ้างแล้ว
ครับ
อันนี้น่าห่วงแค่ไหนครับ
ขณะนี้บางตัวเริ่มลดนะครับแต่ว่ามันจะเราก็จะต้องติดตามสถานการณ์ในเรื่องของดินฟ้าอากาศต่างๆอย่างใกล้ชิดต่อไปตอนนี้ก็สำคัญก็คือว่า เรื่องน้ำเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็พูดมาหลายครั้งก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดแนวโน้มขณะนี้ดีขึ้นก็คือว่า
ครับ
ในช่วงประมาณ1สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย เราเริ่มมีน้ำไหลเข้าเขื่อนมากกว่าออก
ฝนตกหนักมากขึ้น
นะครับแต่ว่าก็ยังไม่พอนะครับแล้วก็ยังมีความกังวลในปีหน้าต้นปีครับว่ายังจะมีปัญหาเรื่องของภัยแล้งค่อนข้างมาก
ครับผมถ้าดูในภาพรวมแบบนี้ทั้งผักทั้งไข่ทั้งหมูอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยดูในแง่ค่าครองชีพเฉพาะส่วนนี้ก่อนเนี่ยท่านนายกเบาใจลงค่อนข้างระดับหนึ่งแล้ว
ระดับหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการติดตามเป็นรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเตรียมเสนอครม.เศรษฐกิจในเรื่องทุกแง่ทุกมุมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลในเรื่องของราคาสินค้าอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม ถ้าเรามองในภาพใหญ่เนี่ย ทุกปีมันจะมีปัญหาเรื่องไข่ไก่ราคาแพงหมูราคาแพงเวลาหน้าร้อนหมูเครียดไก่เครียดออกไข่น้อยราคามันก็จะแพงเป็นปกติเราจะพอมีวิธีการในการแก้ปัญหาให้เป็นระยะยาวแบบยั่งยืนไม่ต้องมาเจอปัญหานี้แบบทุกปีไหมครับท่านนายก
คือจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความพอดีครับในอดีตเนี่ยมันก็มีความพยายามในการแก้ปัญหาอย่างนี้
ครับ
อย่างเรื่องไข่เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาก่อนหน้านี้ที่ไข่ถูกล้นตลาดแต่พอทำแล้วมันทำเกินเลยความพอดีไป
มันไม่พอดี
นะครับมันก็เป็นปัญหาขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเรียนรู้จากไอ้อดีตที่ผ่านมาว่ากลไกตรงไหนที่พอจะปรับให้มันสามารถที่จะดูแลวัฏจักรที่มันมีอยู่โดยธรรมชาติได้
อืม